รักเดียว
หยัง
ตามหาจนเจอ ได้ยินหรือ
อาบน้ำให้
แล้วเราเสียงรถไปส่งแล้วเราเสียงรถไปส่งให้เราคืนมาลาไปไว้ลำกันเดี๋ยวมานั่งเรื่อยๆขอไปด้วย
ตาพวกหมอลำ โอ้ย
ที่เคยมีความหลัง ฉันหาความจำหาครั้งที่เขามานั่งคุยกัน เขาพักเขาทอดชาติที่ยังไม่เจอหัวใจของเราเธอเป็นเหมือนเคยเล่า แต่ถ้าวันนี้ที่เขาไปมาที่หลังเขาลาไปแล้วแต่ทางสายน้ำชี หัวใจลอยล่องเจ้าย้อนถึงคงไม่มีแล้วหน้าลำน้ำชีแค่ไปไม่มีวันมา เจ้าตาลูกตามาเห็นกันที่ต้นหาผู้ใดเอาใจเขาลองฟังเพราะแค่นั้นนะปล่อยมันไปตัดอะไรทุกใจยังลองนั่นมาของไม้ของคนใหม่คนไข้ไก่เอาใจเขาส่งเรื่องมาแต่สิ่งกับเจ้าเมื่อเขาไม่มาเขาอยากให้มองสิ่งนี้ต้องยอมรักของหัวใจเจ้า หยุดน้ำตาน้ำอย่าร้องให้นะรักที่ยังเอาความจำไปเผาเอาใจตัวเราเพียงดาว เอาคนกันน้องข้าฟันมันเป็นเรื่องอื่นเอาคนนั้นน้องข้าฟันมัน
เอาลูกข่อยอยากซาลาเปาซาลาเปาเอ้ยมาขายให้ลูกข่อยแหน่
บ่มาปานจะขี่คอ ขี่คอ
พ่อตลก โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
ซาลาเปาเอ้ยมาขายให้ลูกข่อยแหน่นี่
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่ สวัสดีค่ะ
ซาลาเปาเอ้ยมาขายให้ลูกข่อยแหน่น้องอายอยากนี่
โอ๊ย
ว่าซาลาเปาน้อยนั่นนี่โอ้ยลูกข่อยอยากซาลาเปาโอ้ย
แม่ระวังรถนะ โอ๊ยมันยังอีก แม่งยังก่อนแม่งไข่หลังแม่ใหญ่ วิ่งดิฮะวิ่งหน่อย ป้าเขาสิไฟหัวแล้วลูกไป
นี่คือบรรยากา ศเลิกตอนเลิกนะคะพี่น้อง
มาขี้เนี่ยมาขี้เนี่ยมาขี้ตะล่องนี่เร็วๆ
เออนี่เอา เออ
มาขี้ตะล่องนี่แล้วจังผู้ใหญ่
เออเอา
เอาย่างเฮ็ดยังออกนะคะมาตกดอกแล้วพูดบักใหญ่นึง
ไอ้บาดนี้นี่
อะไรคะ
ไปไปไปเพิ่นสิเก็บเพิ่นสิด่า
แม่คนวัว
เร็ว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  ไปไปเพิ่นสิด่าเฮาอีมาอีมา เพิ่นสิด่าเฮาเฮ้ยอย่าเป่าแล้วลูกหล่ะแป๊บนึงแป๊บนึง โอ๊ยโอ๊ยไปแล้วไปแล้วลูกข่อยอยากกินอาลาเปาก็บ่ได้กิน
อยาก
อยากกินอาลาเปาก็บ่ได้กินพี่น้องอ้ายบัดนี้ ลงหันลงหันซาก็เพิ่น
ยาย
อ้าไม่หยัง โอ้ยบัดนี้ ไปแล้วพุ่นฮอดขีดได้แล้ว อยากกินอาลาเปาแต่ว่าบ่ได้กิน ไปเฮา ไปเลยไปเลยเตยล่าเสร็จแล้วกับพี่น้องบรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะ อ่า อ่าอ่า อันนี้เหลืองน้อย
ได้ซื้อน้ำตาพ่อพ่อพ่อออก
อันนี้เหลืองใหญ่ อันเหลืองหยังนั่น
แม่เล่นดีด้วยเลย
โอ้
ฮะ
อันนี้เหลืองใหญ่ อันนี้เหลืองกลาง อันนี้เหลืองเล็ก
มันก็ไม่ตะเหลียงแต่อันนี้เหลียงยังนี่
อันนี้เหลือง
ตอนนี้ไม่เมา เขาเอิ้นว่าคนอินน้ำโบดเขาเอิ้นอินน้ำโบด
เอาพี่ผิดอะไร
โอ้ตาย
ฉากแรกนะ ฉากแรกนะเนี่ย
เออ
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 แล้วจะบอกว่า ปลายเป็นคนเทียบไม่จังแม่อีดีเลยล่ะ ด่าเป็นตาญาณอีดี
เออ
จะบอกอันนึงนะอันนี้ไม่เคย
บ่ตอนแรกแล้วบ่นั่นเด้อตอนนี้มันอินแล้ว มันเข้าแล้ว ตอนแรกบ่ให้ตอนแรกบ่ให้ดิ
คนที่บอกคำพูดน่ะ ผู้จัดการแถวธิดาค่ะ
เอ อ ก็เลยอินตามบทบัดนี้นี่
ด่า ด่าเลยค่ะ
เออ
เออ
ตอนแรกนี่โอ้ยด่าบ่เป็นแต่จ่ายเงินว่าซั่นว่า เพิ่นว่าดินี่ ผู้จัดการนั่นละว่าบัดนี้โอ้ให้ไปแต่ให้เงินบัดนี้ซั่น
สิไปเอาเงินแล้ว
เออ
เดาเลย
อ่า อ่า